สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับอีหยังนี่
มีเรื่องสิเคลียร์
เคลียร์หยังอีก
มีเรื่องสิเคลียร์
โอ้ยเนาะ
มาย่างมา
โอ้ยผู้ใดมาเฮ็ดหยัง
พ่อมีเรื่องสิเคลียร์มีคนเว้าพื้น
อิหยังอีก
มาพี่มาพี่
หูแล้วหูแล้วฟังไหนครับไม่ได้ไม่ได้
หูอิหยังคือหูโตไวแท้
ฮะโอ้ยผมเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์เนาะ
ทำเดี๋ยวอย่าเป่าทำทาบ่หูเจ้าก่อนมาพี่มาพี่
อ๋ออะไร
มานี่มานี่มานั่งลงนี่ลูก
ครับครับครับอ่ะนั่งเอา
เออ นี่ล่ะลูกชายพี่น้อง
อ่า ประหยัด
อืม
อ่ะแถลงข่าวบ่พออ่ะ
ก็บ่ได้ว่าแถลงข่าวดอกลูกพ่ออยากรู้ความเป็นไปเป็นมา
ครับ
อืมเฮ้อเนาะจักสิเริ่มจากไสดี
เออถามแม่แก้มก่อน
อันเว้าเว้าตรงตรงบักหลาเข้าห้องน้ำเนาะ
ครับ
เป็นหยังคือบ่ล็อกห้องน้ำ
ล็อกอยู่
ล็อกหม้องใด
มันล็อกมาสุด
โอ้ล็อกบ่สุด
ครับ
ล็อกแม่นล็อก
นั่นผ้าปวดแห้ง
เออ ล็อกห้องน้ำบ่สุดก็เลยพาให้ขี้บ่สุดนำ
พอดี แม่นครับ
เออ
มันไปซี่
เออเอา
ตอนแรกผมก็นั่ง
อืม
แต่งหน้าแล้ว
เออเออเอาเอาอืม
มานี่ ผมมีหยังพอดีว่ามือมือยำแรกอะผมกินบักขามในเซเว่น
อืม โอ้สาเหตุมาจากบักขามเออเออ
แมน บักขามแมนครับมานี่อยู่นั่งอยู่ซิมันก็ปวดแครี่
ปวดขี้
เออปวดโอ้ก็ปวดแครี่ก็เอาดีๆนะ
เออ เอาตรงตรงๆโลดลูก
แครี่
แครี่
ปวดเบาไหวมันอะไรเลยปวดแครี่แครี่นั่นแหละ
แครี่ อืมสิได้ไปสอนลูกสอนเต้าใหม่
แม่น
เออ เอาภาษาใหม่
วันนี้ก็ปวด
กดครี่
ปวดแครี่
รี่
เออ
วันนี้ผมกับบ่ทันมันมา มันมาฮอดพี่แล้วแหม
อิหยังอะ
ประตูนอกเนี่ยประตูหลังสุดๆแล้วเนี่ย
มันมีสองประตูแม่นบ่
แม่นครับ ประตูแรกมันผ่านมาแล้ว
มีสมเขาเรียนอยู่ดอกคุมื้อนี่ดากมันมีสองประตู อืมประตูนอกกับประตูใน
แม่น
เออเอา
วันนี้มันผ่านประตูในมาแล้ว
อืม
มันมันสิมาฮอดประตูนั้นมันมันจูดมาแล้ว
อืม
ผมก็เลยเฝ้าล็อกวันนี้ผมก็ว่าแต่มันล็อกได้ซ้ำนั่น
อืมอืม
วันมันออกมาแล้วผมก็เฝ้าตกลงผมก็นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์
สบายใจเลย
บ่ได้ว่าหยังวันนี้เอ้ยเอ้ยปอมเอ้ยปอมแปมเพิ่นก็อยู่ข้างนอกเพิ่นก็นั่งอยู่นั่นล่ะ
อืม เออเออ
ผมถามเพิ่นอยู่
เออ
มันก็บอกว่าตอนแรกเห็นแม่แก้มเพิ่นยางมา
อืม
ก็ว่าแต่เราสิเคาะถามกันว่ามีผู้ใดอยู่ทางในบ่ไอ้ปอมแปมมันก็มันสิบอกว่า บักดำอยู่ทางในเพราะก็มันสิเอ่ยปากบอกผู้นี้บิดลูวิดดันเข้าไปแล้วแม่เปิด
มีไผบ่มันก็บ่ปากเนาะ
อืม ผู้ใดถาม
ฮะ
นี่ผู้นี้
เปิดประตูก็บ่ได้ถามว่ามีไผบ่
แม่ครับ
แก้มถามอยู่แก้มก็ว่ามีไผบ่ก็ถามปอมแต่ว่ามีไผบ่แม่ก็ถามกระทั่งมือก็เปิดไป
คันรู้ว่ามีเราเปิดเลยมันบอกไปเนี่ย
แม่นครับถามเอ่ยปอมก็มาสิเอ่ยปากผู้นี้ก็บิดแล้วดันเข้าไป
เลย
ไอ้ผมก็ดังยังเฉย
อืม นั่งเล่นโทรศัพท์
แม่นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้คิดหยังเลย
ลูกบอกไปเนี่ย
ก็เปิดเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเปิดอะลูกว่าไปเนี่ย
สมสมมุติตอนเปิดตอนเปิดเข้าไปตัวเฮ็ดจั่งใด
บอไม่ได้ลูกครับผมก็นั่งอยู่ ก็อ๋อครับ
บ่แม่น
อีหลีถามแม่อีหลีถามแม่แก้มเบิ้งไอ้พ่อแก้มแม่แก้มครับ
เปิดเข้าไปมันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
กำลังเล่นโทรศัพท์
ก็นั่งก็นั่งอยู่สิ
เห็นบอกอะไรมันวะ
กำลังว่า บอส่งมันกับปิดอยู่เนาะ
เอ๊ะเดี๋ยว เห็นบ่ เห็นบ่
บ่เห็น
บอเห
อย่าถ่ายมาถ่ายน้องพู้น
็น เอ้า
เห็นบ่ อย่าบังหน้าเจ้าของ เห็นบ่
เห็นหยัง
บอกอะไร
บอเห็น
เห็นหำลูกบ่
บอเห็น ก็เลยสิลง
จะยกขึ้นมาหยังคักแน่ถ้ามันบังน่ะ
บอแล้ว แล้วเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วก็ตื่นแล้วก็ปิดเอา
ฮะ
ปิดแล้วก็หัวบัดทีนี้
เออแม่รักหวน
หัวหยังที่แรกบ่หัว
ฮะ
ที่แรกบ่หัว
เราตื่น
หัวโพด
ตกใจ
ฮะเอาขึ้นพ่อนาขึ้นพ่อนาแม่ได้ตั้งไหน
ฮะ
นา
อ๋อไม่แก้มบ่ครับ ปิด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 ผมขี่อยู่เลย
อืมบ่แม่นไอ้แก้มเว้าบ่แม่นจั่งซี้
กระตื่นอยู่ก็บ่ได้ตื่นปานนั้น
ว่าหนาแม่นั่นแม่ ตอนมึงออกมานั่นแม่หน้าแม่เป็นไง
ขึ้นอยู่ในใจว่าไม่แก้มสินอนหลับบ่เด้อมื้อนี้
เป็นหยัง
อย่าเฮ็ดบาปแล้ว ภาพติดตาแล้วเป็นตาภาพมันเป็นตาเบิ่งแหม
เดี๋ยวเว้าซื่อซื่อเอาเห็นบ่เอา
บ่เห็น
บ่เห็น
ผมก็บ่ได้ลุก
เห็นอยู่แต่บ่เว้าสู่หมู่ฟังแม่นบ่
โอ้ ย
บ่เห็น ก็จังสิมาเว้าสู่หมู่ฟัง
มันขี้แนวใดวะคือบ่บ่ได้แบบคือคือคือบ่ได้ถอดส้งติเขาคือบ่เห็นหำเอา
ถอดนี่มันถอดที่ซ้ำนี่ มันมาแล้วเนาะก็ถอดประท่านแล้วได้ซ้ำนี่ก็นั่งลงเลย
ผู้ใดเขาสิถอดเบิดคือเจ้าเนาะ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
ฮะ
คือว่าจั่งซั้น
อันความหมายอยากให้อัน เขาว่าอันถอดเบิดแล้วบัดทีนี้คือบ่เห็นนั่นแหมคือบ่ถอดเบิดส่งนั่นแหมเขาสิไปถอดเบิดเฮ็ดหยัง
เอาก็ถอดตั่ว เอ้า เวลาล้างก้นแหม ถือไว้ดูลูก เวลาเขาล้างก้นแหมเขาบ่ถอดเบิดจั่งใด
เขาก็หนีไปตัวเนาะเขาก็หนีไปจังซี่
พ่อมันเป็นชักโครกพ่อมันเป็นชักโครกชักโครก
ให้มันตายลง
น่ะเห็นบ่ถ้าบ่ถอดส้งมัน
สักโค
ชักโครก
เอาชักโครกคือบ่ล้างดากติ
ก็
ก็นั่งหนีบจังซี่แหม่
ลุกขึ้นจังซี่ไง ก็เนี่ยก็นั่งก็ขึ้นซะนี่ก็พอ
โอ้ลืมลืมเอาใหม่
ให้มันตายลง
เดี๋ยวว่ะ มีชักโครกเฮ็ดจั่งใดเกาะ
ก็นั่งอยู่สิก็นั่งธรรมดาเลยครับ
บ่แม่นยามล้างก้นแหม
กับผมก็จอดเขานี้
เออนั่นเห็นบ่สอดใต้ขาเห็นบ่
โอ้ยผู้หญิงคือนางตอดมาเหรอบัดทีนี้ก็จังสิ
ก็แล้วแต่คน
ย้านมันผ่านเดะหั้น
ฮะ
ย้านมันผ่าน
โอ้ยก็มันก็นี่เบิดนั่นล่ะ
โอ้เรื่องยังกันครับ
ฮะ
เว้าเรื่องล้างดาก
สัวเนาะเจ้าเนาะ
เอา
มันบ่เปิดโอกาสให้หมู่ถ่ายคลิปเลยแหม
เอา
เอ้า สรุปเรื่องนี้พี่น้องนะครับ ตันขี้แต่แก้มเปิดนะครับ ครับผม ตันขี้แก้มเปิดนะครับ เปิดยังบ่เปิด เปิดห้องน้ำนะครับ อาจจะเห็นอยู่แต่ว่าบ่เว้าสู่หมู่ฟัง
เดี๋ยว
บ่เห็น ห่วย
อิหยัง
พ่อออกมาไอ้บอมแปมบอกว่า แล้วก็ถามว่าไอ้ไอ้บอมแบมบ่บอกไม่แก้มเลยบอกบอกนะเอ้ยสิบอกอยู่แต่ว่าก็ต้องสิอาปากคนบิดลูกบิดเข้าไปแล้ว ก็เลยบ่ปาก
กระเตื้องดำลง
มันต้องไปเอิ้นป๋อมแป๋มมาคุยนำ เดี๋ยวแป๊บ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 
โอ้ย
เพิ่นไปอยู่ที่ห้องในห้อง
ไปเอิญมาไป
ป๋อมแป๋มมานี่มานี่มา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 เร็ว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 มามาอย่าเฝ้ามา
อ๋อไม่ได้คุณครับ
มาย่างย่างน้ำมันไป
ไปใช่อะ
ไป มีเรื่องเคลียร์
ว่า
มีเรื่องเคลียร์
ยายค่ะ
มีเรื่องให้เคลียร์
หัวยันไปทั่วเลย
อืม มีเรื่องให้เคลียร์
แค่อย่างนะ
เนี่ย มาพู้นไปนั่งใกล้ๆตันเลย
ตัวแสดงว่าเบิร์ดคือว่าไปนั่งคือว่าไทยอยู่หนาวน้ำรถสันแม่
กูแล้ว
เอา
รู้อิหยังรู้อิหยัง
เอา
เอ้า อิหยัง
ผู้อยู่ในเหตุการณ์ดิ
อิหยัง
พยานและหลักฐาน
เป็นหยัง
แล้วแล้วแบบเหตุการณ์บอก
ฮะ
แล้วนั่งอยู่กระจก
อ่า
เออเออ
นี่นะนั่งอยู่กระจกสิ
แล้วชัด
อืม
ปุ๊บปุ๊บหลักแง่
แล้วปุ๊บปุ๊บ
แย่งกระจก
แง่งแมนหลักเขียนวันนี้แม่แก้มยางมากวือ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 มากปุ๊บหลักก็จะบอกว่า แม่ดำเขาอยู่กอก
เสียงห้องว่างใดก่อน
แล้ว
ปานนั้น
ผมจำภาพแม่ได้ติดตาเลยผมว่า
กูบอกดำยุ่งแดง
ปาน
ดำนั่งขี่เซย
เฉยเลย
เขาก็แบบ
บ่ตื่นเต้นเลย
บอครับ
มีบ่
ไม่แก้มออกมา
เอามันมันไม่ยังให้ตื่นเต้นเลยเด้
เด้อ
ไม่แก้มออกมาไม่แก้มหัวหัวอยากอายไหม
มันบ่อยากอาย คนอย่างนี้บ่บ่มีคำว่าอยากอายแล้ว อืมบ่มีคำว่าอยากอาย
ไม่ได้ดำยังมาดำอายบ่บ่ผมบ่อายครับ ผมซื่อๆอยู่ครับ
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ย
ก็สิเว้าให้ฟัง เรื่องขี้เป็นเรื่องธรรมชาติล่ะ แต่มันบ่ธรรมชาติแต่ว่าคนเปิดเข้าไปนี่ล่ะ อืม
มันล็อกมาอยู่ซื่อๆดอก
มันล็อกอยู่อยู่ผู้อื่นผู้อื่นเข้าไปเขาก็ล็อกอยู่อยู่
ล็อกประสุดผมเปล่า
อันนี้ล่ะอันหัวโจก
นี่
ไม่โจกยัง
หัวโจกตัวบ่บอกเขาอยากเบิ่งอยากคือคือนั่ง
ป้าป๊า
ไม่ใช่คือนั่ง นั่งอยู่ห้องน้ำน่ะ
อยู่ในเหตุการณ์
รอให้คนมาเปิด
เดี๋ยว
สิเปิดเองก็อยากอาย
โอ้ย
ลูกเป็นย่ามรักษาความปลอดภัย
รักษาความปลอดภัยคือปล่อยไปซั่นนะเอาคือปล่อยผ่านซั่นเอา
ไปเร็วโพด
ปากหลาพ่อไพ่เนาะหลากำลังควักหลาควักแล้ว
มือเรา มือแม่เราไว้ก่อน
แล้วหันหลังไงเนาะ
ที่หนีไว้กลัวนะบอกต้อง
แม่
มีไฟในห้องน้ำปะ
ถาม ถามแล้วก็
แล้วพอถาม
ไปน้ำเลยจังสิแหม
แล้วพอถามเนี่ยป้าป๊าแล้วพอถามว่ามีผู้ใดในห้องน้ำบ่เราเห็นมันปิดอยู่แล้วกับพอถามแม่แก้มนะแล้วยางมันแล้วเปิดรูเข้าไปรถนะ
เฮ็ดบาปลูกไผเอาพี่น้องนะครับ ตีเป็นเลขกะขี่
เอาขี่กระศูนย์
อ่าเอาเอาตีดูแม่
ศูนย์ศูนย์มาแล้ว
ขี่กระศูนย์คนกะหา
อิหยังอีก ฮะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
นั่น
เอามันบ่แม่นศูนย์ห้าเด้
ศูนย์หยัง
นี่ยังกัน
สวมกะสี่
สวมสี่นั่นเห็นบ่
ขี่ศูนย์
ศูนย์สี่
คนหา
คนหาห้าสี่ศูนย์
สี่หาศูนย์
สี่ห้าศูนย์กลับไปกลับมา
ศูนย์หาสี่หาศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ฮะ
สี่ศูนย์หา
สี่ศูนย์คือกันบ่สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์หามาเลย
ห้องน้ำสี่ฉี่ศูนย์
อ่าค้นหา
คนห้าห้าสี่ศูนย์ข้อยบ่ได้บอกเลขเด้อแม่หน่อยเลาเว้าห้าสี่ศูนย์
หาสี่ศูนย์
ออกมาอีหลีมึง
ออกอีหลี
เอาล่าสุดเขาว่าสิถ่ายอั่น อั่นเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ฮะบรรยากาศ
บ่แม่นเขาเอิ้นอิหยังคอนเทนต์
สอบสวนบ่
คอนเทนต์
ได้ยังบัด
บรรยากาศในห้อง
ได้เลข
ได้เลข
ห้องน้ำห้องหยัง ได้คอนเทนต์แม่น้อยบอกเลขเฉย
อ้ายอย่ามาเสื่อมหน่อยไม่หน่อยว่าเล่น
เอาบ่เชื่อจั่งใดก็เขาเปิดประตูหา
แม่หน่อยก็บ่ซื้อแม่หน่อยนะ
เออ แม่น้อยบ่ซื้อเออเอา
สองสามสี่ห้า
ห้าศูนย์สี่
เอาละครับพี่น้อง
แม่แก้มได้ต้องเป็นผู้เสี่ยงโชคใน
เลขท้ายสุดคือชุดดำลอตเตอรี่
เออ
วันเออเอาเอาสิพ่อวัน
เรื่องนี้
อันใด
ที่หนึ่งนี่เฮายางตรวจลอตเตอรี่เป็นรายบุคคลเลย
เออเออ
เรื่อง
ท่านผู้ใดถือหาศูนย์สี่มันออก
อืม
เออเขาจังว่าเขาเขาจังว่า
หาศูนย์แสดงว่าเลข
ห้า
รอบรอบผลเนาะ
ขี่
ห้าสี่ศูนย์
แสดงว่าเลขขี่เด้
เออ เออ เลขขี่คัน
ต้องเอามาติบ
ใช่คันเลขออกห้าศูนย์สี่เลขขี่เด้อพี่น้อง เออ เลขขี่คักๆเลยนะครับ เบิ่งงวดสิมานะครับ ถ้าบ่ออกก็แสดงว่าหมอนี่ขี่บ่ศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่บ่สุด
ขี่
ฮะ
ขี่
บ่สุด
ขี่บ่สุด
บ่สุด
สุดบ่ล่ะน้องขี่สุดบ่
เออ สุดบ่สุดบ่
อีกน้อยหนึง
คือ
เออเอา
แต่ว่าก็ซ้ำสุด
ว่ามันไม่กิม
ก็ซ้ำสุดเนาะอืมห้าสี่ศูนย์พี่น้อง
เอาอ่ะจบก็เมาจึง
ฮะ
เอา
อิหยัง
เอา ไปแล้ว
เป็นหยังเป็นหยังบัด
เริ่มเมื่อยจนเริ่มเมื่อยจนเริ่มสิสมอง
ห่วยก็มันดอกหาที่สุดที่ไม่ได้เอาผ่าเจ็ดสีมาผูกด่างกันหมดนะเขาดอกหาที่สุดคนถือเบิดประเทศนี้ไม่ได้เอาผ่าเจ็ดสีมาผูกด่างกันหมดแบบนี้
ขี่บ่เท่าใด
ว้าย
เดี๋ยวว่ะ
เออพูดตีเลขดีไหม
เนี่ย
นี่นี่นี่ก็ตีเลยก็ตีเลย
ผู้ตีนี่แหล้วขัง
ไม่หน่อยตีดิหาที่สุด
เออแม่แม่
เออ ก็สิได้นั่งเอิ้นมาเฮียงกันอยู่นี่แหล้วสี่คนนี่ เออ อันผู้นี้ผู้นี้
ผู้นี่ขี่
ผู้นี้ขี้ผู้นี้เปิด
ผู้นี่เปิดผู้นี่เห็น
เออผู้นี้เห็นผู้นี้อันเป็นผู้ตีเลข
ผู้นี่ตีเลข
เออ
สี่กันหนึ่งสองสามสี่
เออครบ
นั่นสี่
วันที่ไปที่มาของเหล็กมันเป็นยัง
ห้า
สี่ได้
แม่น
ไงวะ
ป๋าสี่ได้นี่
ที่ ก็ห้าสี่เอาคนห้า
สี่อีก
เออที่ขึ้นซื้อลงเนี่ยมันมันมีมันมีหมูลงแล้วก็มันลงมาเบิดมันขึ้นไปน้ำ
คนก็หาตัวนี่ หา
เออ
เออหาทีนึงก็ใส่ไป
เออ
เออหาที่หนึ่งก็ใส่ไปเออแน่
เออนั่นไปอีกแล้วโอ๊ยเตือนไม่แล้วโอ๊ยนี่นี่พ่อพ่อพ่อเอาละค่ะคลิปนี้ไว้ตรงนี้คลิปหน้า
แน่เออ มีขึ้นมีลง นะครับ
ออกหาทีนึงมาอีก
บอกกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
เออ นั่นล่ะ เอาแท่งเอาพี่น้องเลขขี่ครับ
ผู้ร่วมอุดมการณ์
โอ้ย
เออ เอา
เออผู้ร่วมผู้ร่วมกันนะ
ไปพากันไปบ้านหัวบ้านนี่
ขอบคุณครับ
น้องขึ้นแล้วนะครับ เอาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงลาเอ้ย รักษาสุขภาพของน้ำเนี่ย เอาเบิ่งเจ้าของดีดีๆดีนะมันเป็นไอ้แก้มมันบ่บอกผู้ใดขนาดมัน
ครับ นี่ขนาดก็บอกผู้ใดได้ดิ
บ่บอก
บ่ว่าอันบางหันนี่มันถ่ายคลิปอยู่มันอยากเว้าใจสิขาดบ่กล้าเว้า เอาตายละตายละเฮ้ยตายแล้ว มันอยากเว้า
แม่
มันเฮ็ดปากมันเฮ็ด
มีการ มีการเขาออกมาจากน่ะแม่บ่บอกผู้ใดดอกลูกที่เขาหูหมดแล้ว
อู้นี่ล่ะ
แม่บีอีกผู้หนึ่งแม่บี
เห็นกัน
แม่บีเห็น
พ่อ
เห็นเต็มตาเลยแม่บี
ที่แรกกับพ่อบอกเนี่ยมันเป็นผลพวง
ไม่มีว่าบอกว่าคนแนมมาเลย
แล้วมากวนเขา
ไม่ได้แน่ไม่ได้แน่ไม่แน่แต่ว่าหัวมันสั่นเลย
แล้วมากวนเขากินเขา
เอาบ่ได้กวน
กวนบอด
ซ้อบีนี้เลย ผู้ร่วมอุดมการณ์
เออเจ้าเจ้าไป
ย้านถูก
ไปแล้วท้ายคลิปลูกสาวแล้ว
อิ่มบ่อิ่มนั่น
ย้านถูกหางเลข เอาอีหล่าคือลงมาไวแท้
ว่าได้ลองอยู่
เฮ้ยบ่ทันได้ร้อง
เป็นหนัง
โอ้
เช้า
เอา
เบิ่ง
มาไหว้มาไหว้แม่มาขอพรแม่ อืม เอา
เบิ่งกวนกันดิ
เอาผู้หนึ่งลูบแป้งออกผู้หนึ่งเอาแป้งตบบาดนี้มาหาแม่แม่เอามือลูบออก เอา
โอ้ยไอ้เข็มเนี่ย
เอาสร้างก็
จ้าไปลูกไป
เอาอ้ายมันๆปังๆ
ไปไปชมผลงานลูกสาวหน้าเวทีดีกว่าไป
ไปเอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องนะครับอิหยัง
บอกหน่อย
ยังพอแล้วอยู่บ่
อี
ยังพอแล้ว
เป็นเหตุสังเกต
ขี่เป็นเหตุสังเกตได้
ขี่เป็นเหตุสังเกตได้
เอา ขอจบคลิปขี่ไปส่ำนี้ครับพี่น้อง
นั่นเป็นบ่
ขี่เป็นเหตุสังเกตได้เออ
เอาแล้วแต่ผู้ใดโอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขี่ก็อย่าลืมปิดห้องน้ำครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับแม่หน่อยครับ สวัสดีแม่แก้มครับ ผมสวัสดีช่างแต่งหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
จบชิบขี่
ถ่ายให้แหน่ถ่ายให้แหน่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามือบังกล้อง
พ่อได้บังอะโอ้ย
โอ้ยเงินเงินหมดทิปไว้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับฝากพี่น้องนะครับกดแชร์ออกไปหลายๆครับ ขอบคุณทุกความหักความแพงนะครับ ทุกการเบิ่งแยงพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม
จบค่ะคลิปขี่ค่ะ